สวัสดียามเช้านะครับผม <coughs> วันนี้ก็ จะมาทำสแลนนะครับผมบังแดดให้แปลงผักตรงนี้นะครับผม ก็ ขึ้นโครงนะครับผม เป็นโครงไม้ไผ่ในสวนนะแบบ ง่ายๆครับผม ก็กำลังทำโครงนะ เพราะว่าผัก ไม่ค่อยโตครับโดนแดด แล้วไม่ค่อยโตแดดแรงเกินครับผม ก็ ทำสแลน หน่อยครับผม แปลงผัก แล้วก็จะเอาดินมาลง ปลูกเพิ่มครับอีก2ช่อง นะครับที่ว่างอยู่นะ อันนี้ที่ อยู่ในร่มครับกวางตุ้ง อันนู้นที่อยู่ตรงแดด ไม่ค่อยงอกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับเมล็ด ผักบุ้งก็ โต เป็นหย่อมๆนะครับผม ว่าแดด แรงเกิน ก็ จะทำสแลนนะครับผมวันนี้ ทำโครงเสร็จแล้วครับผมก็ อันนี้เป็นสแลน สีดำนะครับผม กัน UV 60% นะครับผม แปลงจากโครงไม้ไผ่นะครับง่ายๆ ผักบุ้งก็โตเป็นหย่อมๆบางส่วนนะ แต่ก็ภูมิใจครับเพิ่งเริ่มปลูกนะครับผม โตเป็นหย่อมๆต้นแตงโมโตดีมาก แยก เนี่ยต้นแตงโม บางต้นก็โตเริ่มยาวแล้วนะ สำหรับผักบุ้ง ก็ทยอยเก็บกินบ้างแล้วครับผมสำหรับต้น ที่โตเต็มที่แล้วนะ ก็พอดีเพิ่งรดน้ำไปครับบางส่วนก็ ล้มๆครับสำหรับผัก ครับอันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนนะครับผม ผูกสแลนอยู่ครับผมผูกยึดสแลนนะฮะได้ ช่องแรกแล้วครับผม ช่องแรกแล้วนะครับผูกด้วยเอ็นนะครับผม มัดด้วยเอ็น เล็ก ก็จะได้ร่มประมาณนี้นะครับ กำลังผูก ขอบอยู่ฮะแล้วก็ต้องมาเย็บต่อกันครับผมผมก็ซื้อ หน้ากว้าง2 เมตรมาครับก็พอดีคุม2 รอบครับผม ก็จะพอดี กับ แปลงผักก็ประมาณ4 เมตรคูณ4 เมตรครับผมสแลน 10% ผักจะได้โตดีๆครับผม ไม่งั้นผักจะไม่ค่อยโตแดดแรงเกินนะครับผม ก็ พอดีครับผม4 คูณ 4 เมตร หน้า ถ้าเอาหน้า4 เมตรเลยราคาจะสูงเกินก็เลยมาเย็บเอาดีกว่าครับผม เย็บไม่ยากครับผม ครับก็ <coughs> เสร็จ แล้วนะครับผมกับ มุงสแลนบังแสง ให้แปลงผักนะครับผม เสร็จแล้วครับ แบบทำแบบง่ายๆครับไม้ไผ่ยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ <laughs> ไม้ไผ่คดๆแต่โอเคครับถือว่า ใช้ได้ครับผม กองแสงนะให้ แปลงผักครับผม โดนแดดเยอะไปผักไม่ค่อยโตครับ ฝั่งนี้ ฝั่งร่องนี้โดนแดดเต็มๆเลยล่มไปทางนู้นครับผม อะไรครับ แปลงนี้เอา ผักที่ชอบแดดนะฮะ มาลงครับผม มุมฝั่งแถบนี้ขาดครับผม ขาดไปประมาณเกือบ50 เซนนะ ตรงนี้ครับผมสแลนไม่น่าจะถึง2 เมตรน่าจะหน้าประมาณ1.80 เมตร ขาดประมาณ40 เซน50 เซนไม่พอครับผมดึงเต็มที่แล้วได้แค่นี้ เพราะว่า ขนาดแปลงมัน4 คูณ 4 เมตรครับผม นี่ก็ ปล่อยสปริงเกอร์นะครับผมรดน้ำหญ้า สนามครับ ครับเช้านี้ก็ เล็งผักบุ้งไว้แล้วก็มาตัด ทยอยตัดนะครับผมก็ผักบุ้งก็เริ่มโตแล้วครับบาง จุดนะครับบางจุดก็ยังต้นเล็กๆอยู่โตยังไม่เท่ากันนะครับผม ก็เดี๋ยวมาตัดกันเลยครับผมได้กินแล้วฮะ10 กว่าวันครับผม ผักปลอดสารนะฮะปุ๋ยเคมีก็ไม่ได้ใส่นะยาฆ่าแมลงก็ไม่ได้ใช้ ก็กินเองครับผม ไม่เอาครับ สารเคมี <laughs> ก็เลือกตัดแต่ ต้นใหญ่ก่อนครับผม10 กว่าวันได้กินแล้วครับผม เร็วครับ บุ้ง ดูต้นครับ ต้นสวยอยู่นะฮะสมบูรณ์อยู่ฮะ ปราศจากเคมี กินแล้วปลอดภัยครับผม ปลอดภัยหายห่วง 100% ครับ ก็ ถือว่าภูมิใจอยู่ฮะเพิ่งเคยปลูกนะฮะ สำหรับผักบุ้ง ก็ได้ ต้นขนาดนี้ก็ถือว่าภูมิใจอ๋อเคยปลูกแล้วรอบหนึ่ง รอบนั้นดินเหนียวครับผม รากมันเดินไปไหนไม่ได้ไกลผักบุ้งมันเลยแกนครับรอบนี้ก็เลยทำดินใหม่ฮะ ปรุงดินใหม่ปรุงให้ดินเขาร่วนซุย นะครับผม ก็ดีกว่ารอบที่แล้วเยอะมากครับผมก็ภูมิใจครับ ถือว่าออกมา น่าพอใจเป็นที่ ดีอยู่ฮะ เลือกแต่ต้นใหญ่ๆก่อนครับ โอ้แตงโม ต้นใหญ่อะ เมื่อวานก็เก็บผัดกินไปแล้วครับผมรอบหนึ่ง ทดลองดูกรอบครับหวาน ไม่ค่อย เหม็นเขียวเหมือนกับผักบุ้งตลาดผักบุ้งตลาดเขาจะเหม็นเขียว อันนี้หวาน แล้วก็ไม่ค่อยเหม็นเขียวเท่าไหร่ หวานกรอบด้วยครับ แบบมันสดนะ ว่าถ้าเรา ไปซื้อตลาดกว่าจะมาถึงเรากว่าจะผ่านขนส่งกว่าจะมา ขายกว่าจะมีคนมาซื้อมันก็ นานนะครับมันก็ไม่ได้กรอบ เหมือนขนาดสดๆจากต้นนะ อันนี้ตัดปุ๊บเราก็ไปผัดเลยครับ ก็จะได้ความสดครับ ครับอันนี้ก็ ตัดพอเอาไปกินครับผม ผัดกิน เนี่ยก็ ถือว่าต้น ใหญ่อยู่นะฮะ ดูใบครับผม ก็ไม่ถึงขนาดแบบเขียวปึ๊ดแบบทำท้องตลาดนะครับ ใบก็จะธรรมชาติหน่อย ว่าปราศจากปุ๋ยมีแต่ปุ๋ยพวกปุ๋ยมูลสัตว์นะครับพวกปุ๋ยวัว ปุ๋ยขี้ไก่นะครับผม ต้น ถือว่าโอเคครับได้จานหนึ่ง นะครับ ใบก็บางที่ก็จะมีรอยเจาะอยู่บ้างแต่น้อยครับ ครับผม